เมนูของโปรดนะครับนี่ ใส่พริกแกงเยอะๆนะครับนี่ มาครั้งก่อนเจอแต่หม้อเปล่านะครับ
แม่นอยู่บ่เจ้าค่ะหมอเป้าอยู่ไสตักไปแล้วว่าซั่นบ่เจ้า
บ่ <laughs> นะครับเพิ่งจะใส่น้ำมันไปนะครับก่อนนะครับนี่ กลับมาครั้งนี้อีกนะครับ แมน นี่นะครับทีมงานคุณแม่ซ้ำคุณแม่พรทิพย์นะครับ แผนกเด็ดนะครับนี่เด็ดใบมะกรูดนะครับ โอ้ยังรับสมัครอยู่เด้อนะครับผู้ใดจะมาช่วยงานครัวนะครับอายุไม่ต้องนะครับ <laughs> ใบสมัครปริญญาก็ไม่ต้องนะครับนี่ ขอแต่เพียงมีกำลังนะครับ <laughs> ภัตตาหารเพลวันนี้นะครับนี่ เป็นอาหารจานเดียวนะครับ ลืมซื้อได้จะเอิ่นหยังก็หัวหัน
พริกแกงถั่วเจ้าค่ะ
พริกผัดพริกแกงถั่วนะครับนี่พริกแกงอยู่นี้นะครับถั่วอยู่นี้นะครับนี่ ส่วนหมูอยู่นี้บนนั้นนี่เนาะ นี่นะครับนี่ไม่รู้อะไรบ้างนะครับ ใส่
ใส่ลูกชิ้นปลานี่ค่ะ
ใส่ลูกชิ้นปลานะครับนี่ เมนูเพลนี้นะครับนี่ ช่วงเช้าเป็นภัตตาหารเบาๆนะครับ เดินทางมาสามกิโลก็มาเจอนี่นะครับฟักทองนะครับนี่ เอาหมองแสบมันบ่แม่นอยู่เปลือกมันบ่เยอะนี่
บ่แม่นอาจารย์
เฮ้อ
บ่แม่นจ้ะ
เฮ้อ
มันสิ
สมัยไปข้าเป็นเด็กหน่อยแต่กี้คือเปลือกมันนี่ตัวหมองแสบ
มันแม่นอยู่พระอาจารย์ค่ะมันนี่นี่มันเปลือกมัน
มันคนละพันธุ์กันบ่เหรอ
คนละพันธุ์ค่ะ
นะครับกำลังจะมาเถียงกับแม่ครัวนะครับนี่ จำได้สมัยเป็นมันบ่แม่นลูกจังสี่ลูกดำๆจังหน่อย
แม่น
ตุปูติปีดจังหน่อยนั่นนะ
พันธุ์พื้นเมืองบ้าน
พันธุ์พื้นเมืองบ้านเฮาเนาะ ปลูกตามสวนนะครับไม่ได้เอาออกเลยนะครับนี่ มันจะอร่อยนะครับ โอ้ย พูดนี้มันนานแล้วนะครับ สามสิบกว่าปีแล้วนะครับพูดนี้นะครับแต่ไม่ใช่ลูกแบบนี้นะครับนี่ อันนี้สิเฮ็ดของหวานแล้วสิเฮ็ดหยังเลยนี่
เฮ็ดแกงเฮ็ดใส่
ใส่แกงนะครับ เวลาใส่แกงนี่จะเน้นเนื้อนะครับไม่เน้นเปลือกนะครับนี่ <laughs> ต้องไปซื้อลูกเรียบๆเนาะจึงสิเฮ็ดง่ายเนาะ
อันนั้นมันเปลือกมันบ่ต้องเอาออกก็ได้ค่ะธรรมดาบ้านเฮา
คันพันบาบ้านเฮาติมันคนละพันกันเนาะ
คนละพันธุ์จ้ะ
โอ้นี่นะครับนี่
อันนี้เปลือกมันสิยามนี้มันสิแหยงๆมันบอกว่าเถอะ
รสชาติไม่ดี รสชาติไม่ดีนะครับก็เลยต้องเอาออกนะครับนี่ <laughs> บักอือพันธุ์บ้านเฮานี่มันมันสิเป็นตูดตูดติดติดได้หลายเนาะ นะครับ
อันนี้ติดติดปูปูปูตีตีนั่น เอิ้นพันธุ์ขี้คันคากค่ะ
อันกินนั่งขากตี
แม่นมัน
แต่ว่าคือกินดีเลยวุ้นี่
มันก็บ่แม่น
ที่จริงกินมาแต่ยอดมันนู่นนะครับไม่ได้กิน
มันมันบ่แม่นพันธุ์บ้านเฮา
<laughs> ยอด ยอดฟักทองนะครับ แกงใส่หน่อไม้นะครับ แกงทั้งยอดทั้งดอกทั้งหน่วยอ่อนทั้งโอ้ย
แม่นจ้ะ สมัยแต่กี้
นะครับ เอาเว้าเว้าเว้าสมัยแต่ข้าเป็นโยมตะกี้นะ
โอ้ยแต่กี้นั่นปลูก
แกงแกงใส่บักเขือบ่แม่นแกงใส่หน่อไม้นี่แหล้วยอดยอดก็แกงดอกก็แกง
ออมใส่ปลา
ออมใส่ปลา หน่วยก็แกงบ่ได้แกงแต่หากกับเครือเท่านั้นเนาะ
แม่นจ้ะ
<laughs> ฟักทองนะครับ ปลูกง่ายนะครับสมัยก่อนปลูกง่ายนะครับแต่ทุกวันนี้ไม่แน่ใจแล้วนะครับ เพราะว่าโรคภัยไข้เจ็บมันพัฒนานะครับ
แต่กี้เฮ็ดไร่ก็เอามาฟักทองเอามาบวบเอามาถั่ว
พังพังพังโพ่นลงปูน้ำหัวแล้วเนาะ พังโพ่นลงปูน้ำหัวงามว่าซั่น ปลูกง่ายปลูกง่ายกว่าถั่วนะครับนี่
ปลูกหมากแตง ปลูกฟักทองไว้ในไร่
เนาะ
เก็บ อยู่เบิดปี
ปลูกบักถั่วเฮ็ดบ่ได้เป็นหน่วยตำเครือมันได้ก่อน <laughs> ตำยอดบักถั่วก่อน นะครับ <laughs>
เป็นหน่วยเพื่อกัน
ซุมื้อนี้ย้านตำบ่ได้อยู่มันคนละพันธุ์กันเนาะ
คนละพันธุ์พระอาจารย์
นะครับปลูกถั่วยังไม่ได้เป็นลูกนะครับตำยอดถั่วก่อนแล้วนะครับ <laughs>
ที่มันทั่วไทยจ้ะ
สิเป็นคนสิเป็นคนหิวก็บ่จักเนาะกินไปเบิดซุแนวคักเนาะ เฮ้อ ตำบ่แม่นตำไมเป็นโยมนะตำใส่ครกนี่ละ
สมัยจะเป็น นี่
อิหยัง
ใจมันบ่ยากเลยแม่แม่พรทิพย์สมัยแต่กี้
ตำโลดติ
ตำตำใส่มะขาม
โอ้จะแม่นตำอิหยังแต่ว่ามันฮู้จักแต่ว่าแซ่บพุ่นล่ะตำยอดถั่วนะครับ
เป็นเล็กน้อย
ปลูกบักถั่วปีนี่แหล้วแฮ่งคักบักถั่วปีมันเป็นหน่วยทีเดียวเนาะ
ทั่วปี
ตำยอดว่าซั่น
เขาอีง่องนั่นนะ เลยง่อง
<laughs> นะครับคุยกับคนโบราณต้องพูดเรื่องโบราณนะครับ <laughs> ถ้าคุยกับคนสมัยใหม่ก็ต้องพูดเรื่องสมัยใหม่นะครับ นี่นะครับความแซ่บมันจะอยู่นี้นะครับนี่ครับ เอียงคือนี่แท้
น้ำตาล
ตาลปิ๊บ
แม่น
น้ำตาลปิ๊บกับพริกแกงนะครับ เป็นภัตตาหารเพลวันนี้นะครับช่วงเช้านะครับตรวจสุขภาพนะครับงดอาหารและน้ำนะครับตั้งแต่อาหารนี่งดตั้งแต่เที่ยงนะครับ ส่วนน้ำปานะนี่งดตั้งแต่สองทุ่มเป็นต้นไปนะครับ เพิ่งจะได้ข้าวต้มนะครับเอ้าก๋วยจั๊บเนาะมื้อเช้าเนาะ ก๋วยจั๊บนะครับไปหนึ่งถ้วยนะครับตอนนี้หายเกลี้ยงแล้วนะครับก็เลยเดินมาที่โรงครัวนะครับนี่ เด้อนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ให้พระปิยสนนะครับไปถ่ายงานก่อสร้างนะครับ ห่วยอันนี้พันไม้ได้นี่เนาะ เดินวนไปวนมาแตงโมสั้นกว่าเดิมนะครับนี่